วันนี้ผัดหมี่ซั่วใส่กุ้งเมนูทำง่ายรสชาติอร่อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำลองเอาสูตรนี้ไปทำตามได้เลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวแจ็คจะหั่นผักก่อนใช้เป็นผักกวางตุ้งสองหัวแบบนี้นะหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวนำไปล้างให้สะอาดถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้กระหล่ำแทนได้นะครับทีนี้มาหั่นเห็ดหอมครับแจ็คใช้เป็นเห็ดหอมแห้งให้เรานำไปแช่น้ำให้นิ่มและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นนำมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ครับแจ็คใช้ทั้งหมดสี่ดอกทีนี้ก็มาขูดแครอทให้เป็นเส้นครับแจ็คใช้ครึ่งหัวนะสำหรับแครอทใครจะหั่นเป็นชิ้นหรือนำมาขูดฝอยแบบแจ็คก็ได้ใช้ไม่เยอะนะครับประมาณหนึ่งกำมือนะครับประมาณนี้เลยทีนี้เรามาต้มเส้นหมี่ซั่วกันตั้งน้ำให้เดือดใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปสองร้อยกรัมก็คือหนึ่งห่อครับต้มเป็นเวลาสี่นาทีต้มสี่นาทีนี้เส้นออกมาพอดีเลยนะครับไม่เละไม่เหนียวจนเกินไปเหนียวนุ่มอร่อยครับแนะนำถ้าใครไม่อยากให้เส้นยาวจนเกินไปหรือเส้นพันกันเนี่ยใช้กรรไกรตัดได้นะตอนนี้ครบสี่นาทีแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำเดี๋ยวแจ็คจะนำไปล้างน้ำให้เส้นเย็นตัวแต่ถ้าใครไม่ใส่กระชอนเนี่ยนำกระมังใส่น้ำมารับเอาได้เลยนะครับเนี่ยครับแจ็คใส่กระชอนมาแล้วก็เปิดน้ำก๊อกใส่ได้เลยอยากให้เส้นเขาเย็นตัวนะครับไม่อยากให้อมความร้อนเดี๋ยวเส้นจะนิ่มจนเกินไปเราต้มสี่นาทีแล้วนำมาล้างน้ำแบบนี้เส้นที่ได้ออกมาเนี่ยเหนียวนุ่มกำลังดีอร่อยมากพอเส้นเย็นตัวลงแล้วก็พอครับบางครั้งแจ็คก็ตักมาแช่ในน้ำเย็นเลยครับใช้ได้เหมือนกันระหว่างที่แจ็คล้างน้ำแจ็คก็ดึงดึงตัดตัดด้วยนะครับไม่อยากให้เขาพันกันแต่เส้นก็ยังพันกันอยู่ดีก็คือมันงงแท้พอเส้นสะเด็ดน้ำดีแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันขั้นตอนในการปรุงเนี่ยใครจะปรุงตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวแจ็คปรุงในกระทะเพราะอยากให้กุ้งกับผักเนี่ยได้รับรสชาติของเครื่องปรุงด้วยแจ็คว่าเอาไปคลุกในกระทะอร่อยกว่าทีนี้เราก็ตั้งกระทะจุดไฟใส่น้ำมันพืชลงไปครับแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะผัดให้กระเทียมหอมก่อนเลยนะเมนูนี้สามารถดัดแปลงได้นะถ้าเป็นช่วงเจไม่ต้องใส่กระเทียมทีนี้ใส่เห็ดหอมแช่น้ำที่เราหั่นไว้ลงไปแล้วตามด้วยแครอทขูดเส้นแล้วใส่กุ้งตามลงไปสามร้อยกรัมสำหรับตัวเนื้อสัตว์แจ็คขอแนะนำนะครับใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นใส่ไก่ใส่หมูหรือจะใส่ไข่ลงไปก็ได้อันนี้ตามชอบเลยครับขั้นตอนนี้ผัดให้เข้ากันเพียงเล็กน้อยแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งตามลงไปและสำหรับใครนะครับถ้าไม่ชอบเนี่ยชอบกะหล่ำปีมากกว่าก็เปลี่ยนเป็นกะหล่ำปีได้หรือจะใส่แค่ต้นหอมหั่นท่อนก็ได้ครับอันนี้ตามชอบเลยนะขั้นตอนนี้แจ็คจะผัดให้ทุกอย่างสุกดีก่อนและจึงใส่เส้นตามลงไปสำหรับผัดหมี่ซั่วไม่ใช่เทศกาลเจก็ทานได้นะครับถ้าเป็นเทศกาลเจเราก็เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเจไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่เนื้อสัตว์พอทุกอย่างสุกดีแล้วใส่เส้นลงไปได้เลยสำหรับเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะครับแจ็คใช้เป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งตามด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะและสุดท้ายนะครับน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะรสชาติจะพอดีกลมกล่อมเลยนะครับเค็มๆหวานๆอร่อยมากไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปนะครับออกกลางๆแต่รสชาติก็ไม่จืดนะครับพอใส่เครื่องปรุงลงไปหมดแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับใช้ตะหลิวสองอันช่วยผัดได้พยายามคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้ทั่วๆนะเมนูผัดหมี่ซั่วเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับรสชาติอร่อยสามารถทำกินทำขายได้นะครับการเตรียมวัตถุดิบก็ไม่ยากลงทุนก็ไม่เยอะน่าจะขายได้กำไรดีอยู่ครับเนี่ยครับพอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาไม่กี่นาทีจริงๆเตรียมของก็ง่ายๆแถมเมนูนี้นะครับเด็กๆชอบทานมากด้วยรสชาติที่เขาออกกลางๆไม่หวานจัดไม่เค็มจัดพอดีพอดีอร่อยครับเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สจัดเสิร์ฟลงจานได้เลยโอ้โห ดูสิครับ นี่ขนาดทั้งดึงทั้งตัดเส้นแล้วนะ ก็ยังพันกันคือมางงแท้ อ่ะ กลับมาที่จานของเราเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาน่าทานมากกลิ่นหอมเลย และก็อันนี้เป็นเมนูแนะนำเลยนะครับ ใครคิดอะไรไม่ออกผัดหมี่ซั่วดู อาจจะกลายเป็นเมนูประจำบ้านของเด็กๆก็ได้ ไม่ใช่แค่เด็กแล้วครับ ผู้ใหญ่ก็ชอบ เพราะว่าอร่อยมากทานง่าย เปลี่ยนจากการผัดมาม่ามาผัดหมี่ซั่วทานกันนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดใจกดไลค์กดแชร์ให้แจ็คหน่อยจะได้เป็นกำลังใจให้กลับมาทำคลิปครับ เวลาเห็นคนกดใจกดไลค์กดแชร์เนี่ยมีกำลังใจยังไงก็ไม่รู้ เอาละครับ ทางบ้านก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ